โอ้โห
ไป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 
เป็นเหมือนเพลงระเบิดอารมณ์อ่ะเป็นเศร้าแบบเศร้าแบบหงุดหงิดอ่ะเศร้าแบบเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปไป
เอออะไรอย่างเงี้ย
ปืนจอปืนจอไปไป
ใช่ คือเพลงนี้อารมณ์เข้าเข้าห้องซ้อมปุ๊บอะเล่นกันเล่นเสร็จนะดูดูดูแฉเสร็จปุ๊บ เฮ้ย อะไรเงี้ยทีมกล้องทีมแบบทำลายทุกอย่าง
จริงๆเพลงนี้เหมาะกับพวกแบบว่าพนักงานบริษัทอะไรอย่างนี้นะแบบตอนเย็นๆเครียดๆก็เข้าห้องซ้อมแล้วไปเล่นเพลงนี้
ครับ อืม คือเหมือนแบบทำงานทั้งวันแล้วเก็บกดอย่างงี้
เออเราออกมาปุ๊บหายเครียดเลย
ใช่เหมือน feel แบบ
ครับ
ครับ
ย้อนไปดูคลิปผู้จัดการเมเจอร์
ผู้จัดการเมเจอร์ <laughs> มีอะไรพี่
อะไรฮะอะไรฮะ
ทำไมครับ
ไอ้ช่างมันเถอะ
อ๋อ
ระเบิดอารมณ์ไม่มีเธอกับดวงใจ
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆนะเพลงนี้เนี่ยเอกลักษณ์อีกอย่างนึงก็คือเนื้อเพลง
ครับ ใช่ใช่
ถ้าสังเกตดีๆเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะมีประโยคอยู่นิดเดียวเองนะ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากเพลงทั่วไปในยุคปัจจุบันเราสังเกตเพลงไทยยุคใหม่เนี่ยเนื้อจะเยอะมาก
คือมันต้องมีแบบเรื่องราว
อืม
คือเขาจะแบบเรื่องราวอารมณ์บทเยอะแต่เพลงนี้ไม่ต้องเข้า
ก่อน
อืม
ปุ๊บโอ้ไม่มีเธอ
อืม
โอ้ไม่มีเธอแค่เนี้ย
อืม
เป็นการสวนกระแสแต่ว่ามันก็ลงตัวโดยที่ไม่ต้องพูดเยอะ
ไปตามหาเรื่องในคุกเอาอ่ะเอออารมณ์ประมาณนี้ไม่ต้องปู
นั่นแหละฮะ ใช่เลย
ซัดเลย feel
ใส่เลย
ครับ
นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงล่าสุดครับของพี่พี่พาราดอกนั่นเองนะฮะหนึ่งในความมันในงานคอนเสิร์ตผงาดงามคำโลกโดดไม่รู้ล้มด้วยอีกต่างหากด้วยครับ
นะฮะ ครับ
ครับ
แล้วก็ Daily Report สัปดาห์นี้
อืม
ถูกต้อง
ติดตามได้เลยพรุ่งนี้มะรืนนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวเกี่ยวกับพาราดอกครับใครที่เป็นแฟนคลับนี่ตายกันไปข้างเลยแน่นอนนะฮะแต่ที่สำคัญคือถ้าคุณชื่นชอบครับไม่มีเธอกล่องดวงใจเนี่ยนะฮะโหลดกันได้เลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
นี่สำหรับเพลงนี้ก็รหัสดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองสี่นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
หรือว่าจะไปที่ทาง iTunes Music Store ก็ได้นะฮะ
อืม
ครับ
พิมพ์ Paradox คำเดียวขึ้นมาทุกเพลงเลยครับไม่ใช่แค่ไม่มีเธอกล่องดวงใจฮะ
มาหมดเลย คือขนาดว่าแบบ
ไปยันอัลบั้มแรกนู่นเลย
ไป cover มาเป็นแบบ
เออ
sound แบบใหม่นะมีแบบว่า
เออนู่นนี่นู่นนี่
sound เปลี่ยน sound มีหมดทุกอย่างอยู่ในอัลบั้มรวมฮิตมีหมดเลย
ครับเดดีมงเดดีเมอร์ เออมีรูมฮิตอีกจ้ะ
จริงๆ
ครับ
โอ้โห
ครับผม
นะฮะเพลงนี้ก็จุดหกเก้า
ครับ
ก็ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบกว่าบาท
ไม่แพงนะครับ
เออ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้คอนเสิร์ตจะได้แบบมันเต็มที่ไม่ต้องดูเนื้อ
ถือว่า ใช่ครับ ต้อง
ใช่แล้วนะฮะนี่คือ
ครับนะครับ
Daily Report ของเราครับในวันนี้นะฮะเอามาฝากกันครับแล้วก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงเจ๋งๆมาฝากกันคือ
ครับผม ใช่แล้ว
ครับ
เราซัดไม่มีเธอกล่องดวงใจมาหนักขนาดนี้แล้ว
ครับ
จะเอาเพลงหวานๆเยิ้มๆหรือเศร้าซึมๆเงื่องๆนี่มาเปิดนี่ไม่ได้
ก็จะหัก
ถูกต้องไม่ได้
นะไม่ลิงก์ไม่ลิงก์
มุมเกินไป
ไม่ได้
ต้องเพลงของวงนี้เท่านั้น
ครับ
Sweet Mullet นะครับ
จะเป็นจะตายครับผม
ไปมันกัน